เมื่อฝูงเปรตอพยพเข้ามาอาศัยอยู่บนเกาะที่มีสนามกอล์ฟแห่งนี้ เจ้าของเกาะจึงไม่สามารถหารายได้จากลูกค้าผู้ที่มาเล่นกอล์ฟได้ เนื่องจากว่าลูกค้าได้กลัวฝูงเปรตเป็นอย่างมาก และฝูงเปรตก็เข้าไปรบกวนผู้ที่มาเล่นกอล์ฟจึงทำให้เจ้าของเกาะนั้นจ้างวานชายเกิลและบันนี่มาขับไล่ฝูงเปรตบนเกาะแห่งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเหตุการณ์วุ่นๆจะเกิดขึ้นหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้บันนี่และชายเกิลด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยโอ้ยชายเกิลดูสิ ข้างหน้านั้นเกาะเปรตใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยฉันว่าใช่โหยเป็ดเต็มไปหมดเลยอะบันนี่
โอ้ยว่าแต่เกาะที่มีสนามกอล์ฟและเปรตขึ้นมาอยู่ทำไมเนี่ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลยดูดิ
โหอย่างนี้เราจะจัดการได้ไหมเนี่ยมีเป็ดหลายแบบเลยอะ
แต่ก่อนที่จะจัดการนะชายเกิลประเด็นคือเธอไปรับงานมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเขาให้เงินดีอะบันนี่
โอ้นี่แสดงว่าเรือลำนี้นี่เขาก็ให้มาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไง
โอ้ยถึงแล้วชายเกิล
ให้มาไม่ต้องคืนด้วยนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
อืมเป็นเธอจะเธอจะรับปะ
โอ้ยรับตั้งแต่โทรกลิ้งแรกแล้วอืม
<laughs> ตั้งแต่ยังไม่บอกอะนะว่าทำอะไรอะ
ใช่ไม่บอกแค่พูดมา ให้ตังให้ตังก่อนนี่ก็คือโอ้โหนี่พึ่งเชียวแล้ว
<laughs> นี่เธอหูก็พึ่งอยู่เนี่ย
ใช่ปกติก็หูพึ่งเนี่ยพึ่งเรื่องเงินเนี่ยโหพึ่งใหญ่เลยพึ่งนานๆพึ่งยาวๆอ่ะ
โอเค เราลงไปตรงนี้กันก่อนไหมว่าไงว่าไง
ว่าแต่ชายเกิล ใต้ท้องเรือนี่มีปืนมีอะไรบ้างไหมเนี่ยเธอจะมาจัดการเปรตเนี่ย
ฉันว่าเจ้าของเกาะน่าจะใส่มาไว้มั้งแหละ
อ๋อแต่ว่าก่อนอื่นเราว่าไปสำรวจเปรตก่อนดีกว่าไหมว่ามีเปรตอะไรอยู่บ้าง
อืม ป่ะงั้นเราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าบันนี่
อุ้ยไม่เอาอะเปียก
เอ้าแล้วเราจะได้ลงไปไหมเนี่ย
อ้ายเปียก ไม่เอามามาลงข้างหน้าดีกว่ามาลงข้างหน้าเรือดีกว่าเดี๋ยวเปียก นี่
เธอไม่เปียกตรงไหนเนี่ยฮะ
<laughs> ฉันไม่เปียกแต่เธอเปียกชายเกิลเมื่อกี้เธอตกน้ำ
ฮะ ฉันนี่จมเต็มเต็มเลย
ฮ่าฮ่า ชายเกิลไปไปดูที่เรามีเปรตตัวไหนอยู่บ้างบนเกาะนี้
โอ้ย
ว่าแต่เกาะนี้มีอะไรดีอะทำไมเปรตถึงมาอยู่เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยนี่เราแอบแค่เนินตรงนี้พอนะอย่าขึ้นไปนะเดี๋ยวเปรตมันเห็นแล้วมันมาจัดการเราโอ้ยฉันเห็นมีเปรตน้ำแข็งด้วย
โอ้ย มีเป็ดเลือดด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีเปรต dark ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเปรตหัวลำโพงธรรมดาเฮ้ยมีเปรต wood ด้วย Siren Head wood มีอีกไหมชายเกิล ส่องสิส่อง
นี่ฉันว่า น่าจะมีเท่านี้แหละแต่ว่ามันมากันเป็นฝูงเลยอะบันนี่
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูอีกหน่อยนี่ทำไมมันเดินอยู่บนหญ้าตรงนั้นนะ
อืม อุ้ยเสียงโหยหวนมากอุ้ยบันนี่ฉันว่าเราไปหลบใต้ต้นไม้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเห็นเรา
โอ้ย นี่นี่ฉันแอบหลังต้นไม้อยู่ ฉันรู้แล้วมันมาที่นี่เกาะนี้ทำไม
มาทำไมหรอ
เธอดูดิมันเดินอยู่บนกรีนตลอดเลยอะตรงสนามกอล์ฟอะสงสัยมันนุ่มแน่เลยมันชอบเดินตรงนั้นอะดูอีกหลายตัวด้วย
เออ นั่นดิอย่างนี้แน่เลยเลยทำให้คนที่มาเล่นกอล์ฟอะหนีกันไปหมดเนี่ย
ใช่โอ้ยตายเถอะเอ๊ะยังไงเธอพูดฉันงง
งงอะไรล่ะบันนี่
หรือว่าไอ้ตรงกรีนนี่คือเปรตหัวลำโพงมันกินหญ้าจนกลายเป็นแบบเปลี่ยนไปหมดแล้ว
คือตอนนี้เป็ดหัวลำโพงไม่กินไม่กินคนแล้วแต่ว่ากินหญ้าแทนใช่ปะ
กินหญ้าแทนเนี่ย
เอ้ย
ตายแล้วไม่จริงอะ โอ้ยเต็มไปหมดเลยเราจะจัดการยังไงอะชายเกิล
เฮ้ยฉันว่าเราต้องไปหาอาวุธในเรือแล้วว่าบันนี่เยอะขนาดเนี้ย
เอ้ยมันเห็นเรานี่นา
โอ้ ย
ว้าย
ไม่น่าออกมาจากต้นไม้เลยอะ
เอ้ยโอ้ยคอขาดเลยอะโอ้ยชายเกิลเธอไปไหนเนี่ย
เอ้ยมันเอาฉันไปด้วยอะ
ชายเกิลอย่าไป โอ้ยชายเกิลเมื่อกี้ดูแล้วเราแค่เดินล่อเข้าไปนิดเดียวเนี่ยฝูงเปรตมันน่าจะกลูเข้ามาหาเราแน่นอนเลยอะ
อืมนั่นดิเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องหาอาวุธไปจัดการมันแล้วแหละ
เออน่าน่าดิชายเกิลว่าแต่ อันดับแรกเลยทำไมเรือเราถึงจมแล้วเนี่ย
เอ้า
น้ำเข้าใต้ท้องเรือหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยเจ้าของก็เอาเรือพังมาให้ฉันปะเนี่ย
นั่นนะดิดูที่เรือเริ่มจมแล้วงั้นเดี๋ยวฉันขอดำน้ำลงไปหาของใต้ท้องเรือแป๊บนะชายเกิลดูซิว่าจะเจออะไรบ้าง
ได้ได้ได้บันนี่
เธอนี่ไม่ได้เรื่องอย่างเลยนะชายเกิล
อะไรอ่ะ
เขาให้เรือมาเธอไม่สำรวจตั้งแต่แรกเขาให้อาวุธอะไรมาบ้างนะเธอก็รับงานมาเลย
ก็เห็นเขาบอกว่าเขามีอาวุธมาให้ฉันก็เอ้ย
อะบุ๋ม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 อะไรนะ
เอ้ยฉันก็บอกว่าฉันก็แบบสบายใจแล้วว่า
อะ
เอ้ยเธอหาไปเลยเธอหาไปเลย
อะ ว่าไง
หาอาวุธไปเลย
โอเค
เจอยัง
โอ้ ยอะไรอะบุ๋ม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 อะ
เจอยัง
เรียกฉันเหรอ
ใช่บันนี่เธอเจอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันให้เสร็จก่อนชายเกิล
<laughs>
ยังไงอะไร
ฉันแค่ถามว่าเธอเจอหรือยัง
ว่าสั้นละไหม
แล้วไหม
ละไม่ว่างจริงๆชายเกิลเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนนะ
อ่าเธอไปหาให้เสร็จก่อนฉันไม่ชวนเธอคุยแล้ว
โอ้เจออะไรบ้างเนี่ย อืม
เธอได้ยินฉันไหมอ่ะ
ชายเกิลฉันเจอปืนอันนี้ด้วย
อุ้ยนั่นปืนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไหนลองกดดูดิ โอ
ยิงดิ้
เรามีหอคอย
เฮ้ย
อุ้ยเราได้หอคอยแล้วชายเกิล
เฮ้ย โอ้โห ฉันบอกแล้วว่าเจ้าของเกาะเนี้ยอย่างเจ๋ง
โอ้ยงั้นเราก็ขึ้นหอคอยแล้วจัดการเปรตได้อะดิ
เฮ้ย
ชายเกิลชั้นบนฉันขึ้นไม่ได้อะฉันติดอะ
อ้าว
หอคอยนี่ใช้การไม่ได้เรื่องเลยชายเกิล
ใช้ได้แค่บันไดตรงนี้เองเหรอ
ใช่ แล้วอย่างนี้เปรตก็จะเข้ามาหาเราไหมเนี่ย
อ๋อ เราไปอยู่ข้างบนสูงๆไม่ได้อ่ะโอ
โอ้ ย้มันมาแล้วชายเกิล
ยบันนี่ดูดิ
ชายเกิลฉันขึ้นไม่ได
ว้ายจะทำไงกันดีอ่ะเฮ้ย
้ ชายเกิ ลโอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้เรื่องเลยหอคอยเนี่ย หูยหอคอยเมื่อกี้ใช้งานไม่ได้อะชายเกิล
โอ้ย
มันสูงไม่พออ่ะเปรตกินเราถึงอ่ะ
ตั้งไม่ทันไรเป็ดกูเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่นี่ดีนะเราอยู่ในน้ำเปรตไม่กล้าเดินมาเนี่ยไม่งั้นมันตกน้ำต่อมแต้มตายเลย
โอ้ยแล้ว ฉันว่ามันต้องมีอาวุธอย่างอื่นอีกแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตัวลงไปก่อน
เออวันนี้ลองไปหาดิ
ฉันตลอดเลยอะเออบ่มบ่ม อุ้ยฉันเจอแล้วชายเกิล
เจอยังเจอยังเจอยัง
<coughs> เจอแล้ว
เอ้ยเธอได้อะไรมาอีกกันรอบเนี้ย
ได้ปืนมาอีกกระบอกไม่รู้อะไรเดี๋ยวลองเสกดูดิ
อุ้ย บันนี่
เอ๊ะ เราจะเจอหลองคริสต์มาสกันเหรอนี่เพิ่งเดือนสิงหาเองนะชายเกิล
<laughs> เออ อีกตั้งนานทำไมเจ้าของเกาะให้ต้นคริสต์มาสเรามา
นานาดิเอาออกเอาออกเอาออก
ไม่เอาวันนี้
โอ้
เธอลองไปหามาใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ฉันอีกแล้ว
เจออะไรยัง
อื มมีอะไรบ้างเนี่ย
เจอไหมเจอไหม
โอ้ไม่เจอเลยอะ
อุ้ยบันนี่รีบหาดิเดี๋ยวเป็ดมาอีกอ่ะ
คือเธอไม่สงสารจะเลยฉันดำน้ำนานเนี่ยคือรีบหาดิเดี๋ยวจมน้ำตายอะไรก็ว่าไปสิชายเกิล
<laughs> ฉันก็เป็นห่วงเธอนะกลัวว่าเป็ดจะมากินเธอในน้ำเนี่ย
นี่นี่เจออะไรก็ไม่รู้อันนี้
ไหนไหนไหน
โอ
โอ้ยอะไรเนี่ยสุ่มไก่ยักษ์เหรอ
้ กรงขังเปรตสิชายเกิล
อ๋อ
ฉันรู้แล้วเราทำยังไง
เฮ้ยเราจับเป็ดมาใส่ในนี้ไหม
เรา ใช่เราต้องมีคนหนึ่งเนี่ยไป ไปล่อเปรตชายเกิล
ใครเหรอ
เธอไง
ฉันก็ได้ อุ้ยฉันจะไปล่อยังไงอะเนี่ย
ว่าแต่เครื่องนี้ทำงานยังไงเนี่ย
อืม เอ้ยมันมีที่ควบคุมด้วยอะ
ใช่
แต่มันบอกว่าห้ามกดด้วยนะ แล้วมันจะมีไว้ทำไมเนี่ย
อุ้ยมันเครื่องฆ่าเปรตหรือเปล่าดูดีข้างล่าง
เฮ้ย เป็นเครื่องปั่นปะเนี่ย
ใช
มันหมุ่นหมุนหมุนเหมือนเครื่องปั่นเลยอะ
ใช่ ว่าแต่เราจะเปิดใช้งานยังไงอ่ะฉันทำไม่เป็นอ่ะนี่ออนแล้ว
เออ
ทำไมฝาไม่เปิดอ่ะชายเกิล
หรือว่าอีกปุ่มหนึ่งที่บอกว่าห้ามกด
นี่ไง กดไปแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเกิด ขึ้นเลยอะ
Do not press นี่ฉันก็กดไปแล้ว โอ้ยดูสวิตช์ตรงนี้
ไหนอ่ะ
นี่ไงเปิด นี่ไงชายเกิล
เฮ้
นี
ย มันเปิด่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดสวิตช์ก่อนนี่
อืม
อ๋อสวิตช์นี้คือสวิตช์สีสีเขียวเนี่ยหลอดไฟสีเขียวนี่คือควบคุมทั้งหมดเลย
โอ้ย
ส่วนสีเหลืองนี่ทำอะไรไม่รู้อะอ๋อใบมีดใบมีดควบคุมใบมีดข้างล่างเครื่องปั่นน่ะดูดิ
นี่ใช่ไหมให้มันหมุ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 นน่ะ
ใช่ส่วนอันนี้ห้ามกดนี่คือ อะไรไม่รู้
ไหนเธอลองกดใหม่สิ
เนี่ยกดแล้ว
นี่ไงมันเป็นแบบใบพัดใหญ่ขยับหน่อยๆอ่ะเห็นปะ
อ๋อสงสัยมันติดชายหาดชายเกิลอุ้ยฉันรู้แล้วต้องทำไงนี่นี่เลยไอตัวดำเนี่ยตัวดำนี่เลยชายเกิลกดเปิดดิ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวฉันกดโอ้ย โอ้
ชายเกิลว้าย
ยบันนี่
ขึ้นมาชายเกิลไปลงไปทำอะไรเนี่ย
เธอไม่นัดฉันเลยว่าเธอจะเปิดแล้วอ่ะแล้วฉันจะออกยังไงล่ะเนี่ย
ออกได้ไหมเนี่ย โอ้ยตายแต่ชายเกิลเธอจะออกไงเนี่ย
ฉันถูกขังอยู่ในนี้ไม่มีประตูด้วยอะข้างล่างอะ
โถน่าสงสารจริงเลยพัวชายเกิลเนี่ยอืมวุ่นวายซะจริงเลยเธอเนี่ย
โอ้ยดูดิ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอคอยเมื่อกี้ไหม
เอาเอาเธอต่อบันไดให้ฉันหน่อย
ฉันรู้แล้วทำไงชายเกิล
ทำไงอะ
อยู่ในนั้นแหละ
ฮะ
อยู่เป็นเพื่อนเปรต
โอ้ยไม่เอานะบันนี่เราต้องรอดไปด้วยกันสิ
<laughs> อ่านี่นี่
ฉันขอบันไดหน่อยฉันขอบันไดเธอสร้าง
นั่งนั่ง นั่งนั่ง
นั่งฉันนั่งแล้ว
ไม่ใช่นั่งบนโซฟาดิชายเกิลเธอนี่
<laughs>
เดี๋ยวก็
อ้าวฉันเห็นแล้วเธอเอาโซฟามาให้ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะใช่ขึ้นเลยนั่งเลย
เก้าอี้นี้เหรอ อ่าฉันนั่งแล้ว
นี่ ยกขึ้น นั่งแน่งๆนะนั่งแน่งๆเดี๋ยวพลัดนะ
<laughs>
เดี๋ยวพลัดแล้วเจ็บนะ
เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
ออกมา
โอ้ยค่อยยังชั่ว
ภาระจริงๆเธอเนี่ย อุ้ยถ้างั้นเราก็จับเปรตตัวดำมาเลย
ไหนลองสักตัวดิบันนี่
เอาไงอะเอาไงอะ
ปล่อยมันลงไปในนี้เลย
เออจุ๊บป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 ุ๊บ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไหมจะลงไหม
เฮ้ย
มันไม่ลงอะชายก็ว้า
ว้าย
เปรตไปไหนแล้วเปรตปีนแล้วชายเกิล
เฮ้ยมันขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วว่ะเฮ้
ว้าย ว้า ย
ย
สรุปคือล้มเหลว
แล้วมันก็กลับเกาะไปแล้วด้วย
<laughs> จบเลย
บันนี่แล้วทำไมเมื่อกี้เธอไม่จับมันลงไปในนั้นน่ะ
แหมชายเกิลมันก็มีมือมีเท้าปะเธอคิดว่ามันอยากจะลงไปไหม
เออมันก็คงไม่อยากลงแบบที่ฉันไม่อยากลงเมื่อกี้
<laughs> นั่นนั่นแหละชายเกิล
แถมยังปิดฝาอีกอ่ะ
โอ้ยจบเลยชีวิตเราเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูสิข้างล่างมีอะไรอีกไหมเนี่ย
เฮ้อ โอ้ยเจ้าของเกาะจะให้อะไรมาอีกมั้งเนี่ย
น่านาดิชายเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อนเออ
อาวุธแต่ละอย่างนี้ก็ advance จริงๆเลย
โอ้
แต่ว่าใช้ไม่ได้สักอย่างบัดดี้เธอเธอเธอสำลักน้ำตายยังเนี่ย
อะ โอ้ย เอ้ยเกือบแล้วชายเกิล
โอ้ย
ฉันเจออันนี้คืออะไรไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้แม่เจ้ามันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้มันคล้ายๆกับอะไรสักอย่างเลยอะชายเกิลเราไปสำรวจกันดูไหม
ไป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 ดูดิ
ไปเอาเรือเอาเรือขับไปไป
เอาฉันลงมาแล้วเนี่ย
ขึ้นเรือมาเร็วไปเลยไปสำรวจกันมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ยังกับภูเขาไฟเลยอะบันนี่
ใช่
ฉันเห็นไฟไฟข้างล่าง
ถึงแล้วลงไปดูดิ ชายเกิลฉันรู้แล้ว
รู้ว่าอะไรบันนี่
ฉันรู้ว่าเจ้าของเกาะให้สิ่งนี้มาทำไมเนี่ย
ให้มาทำไมหรอ
ให้เรามาหลบเปรตไงชายเกิล
โอ้
และนี่ฉันค้นเจออันนี้ด้วยชายเกิล
เอ้ยฉันว่าเราต้องรอดแน่เลย มันคือ
มันคือนิวเคลียร์เราไม่ต้องล่อมันหรอกเนี่ยดูดิ อุ้ยมันลงน้ำได้ด้วยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
โอ้ยมันลงน้ำมาเต็มเลยอะ
โอ
เอ้ยแต่ว่ามันขึ้นไม่ได้โหยเจ้าของเกาะนี่ล้ำจริงๆเลยอะ
้ย ใช่เขาจ้างเรามาเพื่อให้เราล่อเปรตนี่เอง
ดูดิ จมน้ำกันทั้งนั้นเลยขึ้นมาไม่ได้ฮ่าฮ่า
งั้นเราก็ยิงนิวเคลียร์ได้โดยที่เราไม่ตายใช่ไหมชายเกิล
จริงเหรอ
เราจะโดนหลอกไหมเนี่ยเธอคิดว่าเราโดนหลอกอุ้ยมันดันเรือเราไปแล้วเนี่ย เธอคิดว่าเราโดนหลอกป่ะชายเกิล
อุ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ว่าตอนเนี้ย
งั้นลองดูเลย
มันมาเต็มไปหมดแล้วยิงลงไปเลยบันนี่
ยิงไปแล้ว โอ้
โอ้ย
ฉันว่าเราไม่ใช่ขับไล่เปรตอย่างเดียวนะชายเกิลเราทำเกาะพังด้วยนะ
เราก็ไม่รอดด้วยนะ
<laughs>